ณเดชน์ไม่เคยธรรมดา โพสต์สวัสดีปีใหม่ ทำเอาถึงกับต้องซูมภาพเลยทีเดียว ลุงคนนี้ใครณเดชน์โพสต์สวัสดีปีใหม่ ทำเอาหลายคนถึงกับต้องซูมภาพเลยทีเดียว มาเรียกรอยยิ้มส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอต ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่เจ้าตัวนั้นได้ลงภาพตัวเอง พร้อมอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคน และแฟนคลับด้วยข้อความที่เต็มไปด้วยความหมายที่ดีๆ จะปีใหม่แล้วมองย้อนไปซิมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้าม มันสวยงามมากเลยนะครับ รักษาสุขภาพของหัวใจ เตรียมตัวสนุกไปกับปี 2021 ถึงแม้เราไม่รู้ซ้ำว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่าถามว่าลุงคนนี้ใคร ซึ่งบอกเลยว่ารูปแต่ละรูปที่ลงนั้น พีคแบ๊วสุดๆ ถึงกับต้องซูมดูกันรัวๆ จนหลายคนถึงกับต้องเผลอยิ้มออกมาไม่รู้ตัว และภาพดังกล่าวนั้นทางหนุ่มณเดชน์ได้ติดเครดิตไว้ว่าหวานใจสาวญาญ่านั้นเป็นคนถ่ายให้นั่นเองปีใหม่นี้ขอให้ณเดชน์มีความสุขมากๆเช่นกันนะคะขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ มีความสุขมากๆค่ะช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก Post Today